สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมว่าพอดแคสต์นะครับวันนี้มาพบกับตอนที่ชื่อว่าความคิดที่ผมเลือกใช้ตอนที่ชื่อว่าทำไมนั่นเองนะครับทำไมเรื่องนี้ แบบนี้ถึงเกิดขึ้นกับเรานะครับมันเป็นบทความหนึ่งที่ผมคิดว่ามัน โอเคเลยแหละนะครับเป็นหนึ่งคำถามที่มีคนพูดกันบ่อยมากนะครับในสังคมไทยนะครับแล้วก็ในสังคมของ ต่างประเทศด้วยนะครับทุกๆประเทศเลยที่ผมเคยไปสัมผัสมานะครับไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ก็มักจะเจอแต่เรื่องแย่ๆเหมือนถูกสาปให้โชคร้ายหรือมีใครกำหนดโชคชะตาของเราหรือทำให้เราเจอแต่เรื่องไม่ดีหรือโชคร้ายนั่นเองนะครับแต่ในหลักของความเป็นจริงนี้เรื่องนี้อธิบายในหลักของวิทยาศาสตร์ได้นะครับและหลักของ Manifest ได้นะครับ จริงๆผมเนี่ย ชอบพูดกับตัวเองดีๆทุกวันเลยนะครับก็คือหนึ่งก็คือกฎแห่งการสะท้อนของความคิดอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเปรียบเสมือนกับเราสวมแว่นตาสีแดงทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นสีแดงเต็มไปหมดนะครับเมื่อเราเชื่อว่าชีวิตเราต้องเจอแต่เรื่องแย่ๆนะครับสมองเราก็จะทำให้เราใส่แว่นตาตรวจจับแต่เรื่องแย่ๆเจอรถแต่สีแดงคันนู้นก็สีแดงคันนู้นก็สีแดงคนนู้นก็อะไรประมาณนี้จะเจอแต่เรื่องในแย่ๆในชีวิตนี่นะครับ2ระบบคัดกรองของสมองนะครับสมองของเราเนี่ยมีหน้าที่ระบบที่เรียกว่า RAS นะครับ Reticular Activating System นะครับเปรียบเสมือนกับเครื่องกรองน้ำนั่นแหละนะครับซึ่งตั้งโปรแกรมให้กรองแต่สิ่งที่ไม่ดีมันจะกรองเก็บแต่เรื่องที่ไม่ดีเอาไว้นะครับในขณะที่ปล่อยเรื่องดีๆเนี่ยไหลผ่านไปนะครับวันนี้เรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมายในชีวิตผมมากเลยนะครับหวยก็ถูกนะครับ จริงๆ หวยก็ถูกนะแถม เจอแต่เรื่องดีๆนะครับแล้วก็ มีคน เลี้ยงกาแฟผมแบบงงๆนะครับแล้วก็เจอแต่เรื่องดีๆในทุกๆวันนะครับ เอาละ3วงจรของความคิดและการดึงดูดนะครับมันก็เหมือนกับการโยนก้อนหินลงในน้ำนะครับ ยิ่งคิดว่าตัวเองโชคร้ายก็ยิ่งสร้างพลังงานหรือคลื่นพลังงานหรือแรงสั่นสะเทือนความถี่แห่งความโชคร้ายลงไปด้วยนะครับและดึงดูดสถานที่หรือดึงดูดสถานการณ์ที่มันแย่ๆตอกย้ำความเชื่อแบบนั้นให้มันมั่นคงมากขึ้นนั่นเอง4นี้ตัวหลักเลยนะครับการติดกับความคิดลบนะครับเปรียบมันคล้ายๆกับว่าเปรียบเสมือนกับการติดอยู่ในห้องกระจกเนาะนะครับไม่ว่าจะมองไปทางไหนมันก็จะเห็นแต่การสะท้อนถึงความทุกข์จนลืมมองไปในห้องที่ห้องอื่นบ้างหรือประตูหน้าต่างอื่นมันก็มีนะครับ5วิธีเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นะครับหยุด พูดประโยชน์ที่เริ่มต้นว่าทำไมฉันถึงจุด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  เปลี่ยนเป็นฉันเลือกที่จะ ฉันเลือกที่จะรวยเนี่ยฉันเลือกที่จะโชคดีฉันเลือกที่จะถูกหวยฉันเลือกที่จะถูก799 <laughs> อะไรประมาณนี้แหละนะครับทีนี้ แทนที่จะบอกว่าทำไมเรื่องแย่ๆถึงกับเกิดกับฉัน นะครับให้พูดว่าฉันเลือกที่จะเห็นโอกาสทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนก็ตามนะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นเทคนิคที่6เป็นเทคนิคที่ผมชอบมากคือเทคนิคการสร้างจินตนาการนะครับในทุกเช้าเนี่ยให้สร้างจินตนาการภาพไว้นะครับตัวเองที่มีความสุขหรือเหตุการณ์ดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตทำสำเร็จแล้วทำสำเร็จอีก สัก21วันมากกว่า21วันได้ยิ่งดีนะครับ 7 คำยืนยันเชิงบวกควรท่องบ่อยๆนะฮะจริงๆนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากผม กำลังคิดอยู่ว่า จะเอาของผมมาเปิดเผยดีไหมนะ <laughs> โอเคเอาล่ะคำยืนยันเชิงบวกเนี่ยต้องท่องบ่อยๆนะครับเช่นฉันดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกๆวันคือโอกาสใหม่ที่สร้างความสุขเสมอมาฉันมีคอนโดใหม่ทุกหลัง ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆในชีวิตจักรวาลสนับสนุนฉันเสมอเงินเข้ามาฉันมากมายมหาศาลฉันถูกลอตเตอรี่บ่อยมาก <laughs> เชื่อเถอะครับ เชื่อเถอะครับว่าไม่มีใครถูกสาปให้โชคร้ายหรอกจริงๆนะครับและไม่มีใครถูกกำหนดให้ต้องทนทุกข์ทรมานนะครับ เราทุกคนเนี่ยมีพลังงานในการเปลี่ยนแปลงชีวิตในทุกๆคนอยู่แล้วจริงๆนะนี่ผมพูดจากหัวใจของผมจริงเลยนะจริงๆแล้วก็เพียงแค่เริ่มต้นจากการเปลี่ยนความคิดและอารมณ์ผม ต้องเน้นคำว่าอารมณ์เนาะเพราะว่าความคิดเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นอารมณ์นะครับอย่างที่ผมพูดในตอนหนังสือเล่มนั้นเล่มไหนแล้วนะเล่ม ปัญญาเล่มที่2เล่มนั้นแหละ <laughs> ผมจำได้จะเป็นเล่มนั้นนะครับจากทำไมต้องเป็นฉันก็ต้องเป็นฉันพร้อมที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นฉันพร้อมที่จะไปอยู่ญี่ปุ่นฉันพร้อมที่จะไปอยู่ยุโรปฉันพร้อมที่จะไปอยู่ทุกที่ที่ฉันอยากจะไปฉันพร้อมที่จะไปอยู่ ดินแดนที่เรียกว่า ยิ่งใหญ่กว่าอะไรก็ได้นะครับเพราะชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดมาจากดวงดาวนะครับแต่ถูกกำหนดมาจากความคิดอารมณ์การกระทำของเราเท่านั้นเอง ขอบคุณท่านฟังท่านสุดหัวใจจริงครับขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆครับผมรักท่านฟังทุกท่านจากหัวใจจริงๆครับและจะรักตลอดไปนะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณไปถึงทั้งสิ่งที่เห็นและมองไม่เห็นนะครับพลังงานที่มองเห็นและมองไม่เห็นด้วยนะครับ สิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะครับ พลังงานทุกรูปแบบนะครับ พลังงานแห่งความมั่นคงมั่งคั่ง และก็สถานที่ต่างๆที่ผมได้ไปนะครับ ผู้คนมากมายที่น่ารัก ขอบคุณไปถึงสิ่งของต่างๆที่ผมจับต้องนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปถึงพลังงานที่เรียกว่าเงินที่ไหลเวียนในตัวผม ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของผมนะครับ ขอบคุณจิตสำนึกจิตใต้สำนึกของผมด้วย ขอบคุณถึงสุขภาพที่แสนดีในตัวผมนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ อ้อ หลับฝันดีนะครับ